จะมานำเสนอโครงงานเรื่องเตารีดไฟฟ้า แยกส่วนประกอบของเตารีด เตารีดจะมีอยู่ 3 ประเภท 1. เตารีดไฟฟ้าแบบธรรมดา 2. เตารีดไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ 3. เตารีดไฟฟ้าแบบไอน้ำ แต่เราเลือกเอาเตารีดไฟฟ้าแบบธรรมดานะคะมาแยก ส่วนประกอบของเตารีด 1. สายไฟ 2. ด้ามจับ 3. ฝาครอบ 4. หลอดไฟ 5. ชุดปรับอุณหภูมิ 6. ขดลวดความร้อน 7. แผ่นทำความร้อน 8. พื้นเตารีด การทำหน้าที่ของส่วนประกอบต่างๆ สายไฟจะมีอยู่ด้วยกัน 3 เส้น คือ สายไฟ สายนิวตรัล และสายกาว ด้ามจับจะมีหลอดไฟและปุ่มปรับอุณหภูมิประกอบอยู่ด้วย ฝาครอบจะเป็นตัวปิดชิ้นส่วนต่างๆ ภายในของเตารีด รวมทั้งเป็นจุดลงกาว หลอดไฟเป็นตัวบอกว่าเตารีดมีการทำงานหรือไม่ และอุณหภูมิที่ตัวเตารีดเป็นยังไง ถ้าอุณหภูมิที่ตัวเตารีดยังไม่ถึงค่าที่เราตั้งปุ่มปรับอุณหภูมิ หลอดไฟจะติดอยู่ และโลหะไบเมทัลโก่งตัวช้าหรือเร็ว หรือกล่าวอีกนัยหนึ่ง คือถ้าเราปรับอุณหภูมิมาก การต่อของหน้าสัมผัสจะนาน และโลหะไบเมทัลจะโก่งตัวช้า หน้าสัมผัสจะเป็นตัวที่ให้กระแสผ่านหรือไม่ ชุดปรับอุณหภูมิประกอบไปด้วย ปุ่มปรับอุณหภูมิ จะเป็นตัวที่บังคับให้หน้าสัมผัสต่อถึงกัน ทำหน้าที่คล้ายๆสวิตช์ผ่านไปยังขดลวดความร้อน โดยหน้าสัมผัสจะถูกบังคับหรือทำงานตามปุ่มปรับอุณหภูมิ และโลหะไบเมทัล โลหะไบเมทัลจะเป็นตัวที่บังคับตัดต่อกระแสไฟฟ้าที่ผ่านหน้าสัมผัสไปยังขดลวดความร้อน โดยที่โลหะไบเมทัลจะถูกติดตั้งที่แผ่นความร้อน เมื่อแผ่นความร้อนมีอุณหภูมิถึงค่ากำหนด โลหะไบเมทัลจะโก่งตัวไปดันหน้าสัมผัส และเมื่อแผ่นทำความร้อนมีอุณหภูมิลดลง โลหะไบเมทัลจะหดตัวกลับสู่สภาพเดิม เป็นผลให้หน้าสัมผัสต่อกันอีกครั้ง ซึ่งการทำงานจะสลับไปมาอย่างนี้ตลอดเวลา ขดลวดความร้อนจะเป็นตัวเป็นพลังงานไฟฟ้า รับกระแสไฟฟ้าจากหน้าสัมผัส เป็นพลังงานความร้อนส่งไปยังแผ่นทำความร้อน แผ่นทำความร้อนจะเป็นตัวช่วยให้ความร้อนกระจายเต็มพื้นเตารีด โดยแผ่นความร้อนติดกับพื้นเตารีดและรับความร้อนมาจากขดลวดความร้อน พื้นเตารีดจะเป็นตัวส่งความร้อนไปยังเสื้อผ้า โดยรับความร้อนมาจากแผ่นความร้อน